สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้โห
โอ้โห
แหมอยากจะกอดพี่น้องประชาชนเนี่ยที่ชมรายการเนี่ยอยู่ในอ้อมใจเลย แหมจะกอด ศิรินทาก็
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย
นะ
พี่เอ๋ยน้องเอ๋ยคิดถึงหรือ เปล่า โอ้โหตั้งแต่วันนั้นจนถึงบัดนี้ หัวใจของพี่ นั้นร้อนเผาๆเพราะว่าเป็นไงคะมันกระวนกระวาย
โอ้โห นี่บอกตรงนี่ความคิดถึง
บ่องตรงเลยจ้ะ
ความคิดถึงเนี่ยมัน ทำให้เราทุรนทุรายนะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ย ท่านผู้ชมเองเนี่ยทั้งส่งข้อความมาทั้ง Facebook ทั้งไลน์ทั้งอะไรเนี่ย เมื่อไรอาจารย์วันชัยกับศิรินทาจะมาเสียที
เอาละค่ะก็มาแล้วไงคะนี่คือรายการคุยกฎหมายกับทนายวันชัยโดยอาจารย์วันชัยสอนศิริค่ะ
กับศิรินทรา นิยากรคู่ขวัญคนเดิมมาแล้วครับ
<laughs> ไม่ไปไหนบอกยังไงไม่ยอมอ่ะ ไม่ยอมอ่ะยังไงต้องขอจัดกับอาจารย์อ่ะเพราะ
<laughs> เอา เต็มที่เลยนะครับ
หลังจากที่ได้มีโอกาสได้ทำงานกับอาจารย์ได้ทำรายการตรงนี้เนี่ยทำให้ทารู้เรื่องกฎหมายมากขึ้น
ครับ
ทำให้เราฉลาดมากขึ้น
และนับตั้งแต่วันนี้เวลานี้เป็นต้นไปและทุกเสาร์เวลาเที่ยงครึ่ง
ค่ะ
ถึงบ่าย 2 โมงครึ่งคุยกฎหมายกับทนายกว่า
ทนายวันชัยโดยอาจารย์วันชัยสอนศิริจะอยู่ที่ฟ้าวันใหม่
นี่แหละฟ้าวันใหม่ชีวิตใหม่รายการกฎหมายใหม่ๆมีเรื่องใหม่ๆแล้วก็เรื่องของพี่น้องประชาชนเนี่ยประมาณสักเบรกสุดท้าย
ค่ะ
ก็พูดง่ายๆว่าเบรกที่3เนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งแล้วเบรกสุดท้ายอีกเต็มจัดให้เลยกับที่ท่านจะถามกฎหมายมา
ใช่เพราะว่าคนหลายๆท่านก็คงจะอยากจะได้คำตอบจากอาจารย์นะคะเพราะว่าหลังจากที่ได้ฟังคำตอบจากอาจารย์แล้วก็เอาไปทำได้เอาไปแก้ไขปัญหาได้แต่ทั้งหลายทั้งปวงนี้นะคะที่เรามาเจอกันเนี่ยต้องขอบพระคุณสำหรับผู้สนับสนุนค่ะอาจารย์
ครับ
เครื่องดื่มเกลือแร่โพคารีสเวทนะคะซึ่งเป็นเครื่องดื่มที่มีประโยชน์มากๆกับร่างกายนะคะเวลาที่รู้สึกอ่อนเพลียไม่จำเป็นว่าเราจะต้องออกกำลังกายแล้วเสียเหงื่อหรอก
ครับ
สามารถดื่มได้ เลยจะรู้สึก fresh เนี่ยเมื่อกี้นะคะรู้สึกอ่อนเปลี้ยเพลียแรงนะอาจารย์แล้วปวดฟันด้วย
มาเห็นดูปวดฟันดูหงอยเลยเป็นไง
ไง มาเจอโพคารีสเวทเท่านั้นแหละดื่มเข้าไปแล้วรู้สึกเลยเขาจะรู้สึกเร็วมากเพราะว่าเขาบอกว่าในเรื่องของการดูดซึมเนี่ย เขาจะสามารถดูดซึมแล้วไปใช้งานได้เร็วมากและ
เอาละดีสุดยอด
ปลากระป๋องซื่อสัตย์ค่ะที่บอกได้เลยว่าเขาซื่อสัตย์มากๆซื่อสัตย์กับการที่จะให้สิ่งดีๆกับคุณผู้ชมนะคะกับผู้ที่จะซื้อไปรับประทานในเรื่องของเนื้อปลาในเรื่องของน้ำซอสที่อร่อยมากๆสั่งซื้อเลย
สุดยอด นะฮะ
สั่งซื้อเลย
อ้าว
นะคะ 022949898 นะคะ 022949898 เราจะส่งฟรีถึงบ้านในเขตกรุงเทพปริมณฑลและจังหวัดชลบุรีค่ะ
และสำหรับท่านที่เตรียมจะปรึกษาปัญหากฎหมายก็ที่หมายเลขโทรศัพท์
023080130 ถึง 31 ค่ะ 023080130 ถึง 31 เตรียมไว้เลยนะคะ SMS ค่ะอาจารย์
อ๋อ
SMS นี่ต้องขอเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังติดตามชมอยู่อยากทราบค่ะว่า ตอนนี้
อืม
คลื่นของเราเป็นยังไงส่งสัญญาณเป็นยังไงเสียงชัดไหมภาพเป็นยังไงเราขาวขึ้นหรือยังตอนนี้
แล้วได้
<laughs> เดิน
แล้วได้ดูกันบ้างแล้วหรือยังบางช่องบอกเอ๊ะตั้งแต่ฟ้าวันใหม่มาแล้วนี่
<laughs> ใช่ แล้ว
ยังไม่รู้เลยช่องไหนเป็นยังไงหาดูไม่ได้
เขาบอกว่าในเรื่องของจานเนี่ยนะคะอย่างจานบางจานเนี่ยเขายังรับไม่ได้ก็บอกให้ถอดปลั๊กก่อน
อ๋อเหรอ
ถอดปลั๊กเสร็จแล้วไปลองเสียบใหม่เดี๋ยวเขาจะจูนให้อัตโนมัติแต่ถ้าหากว่าเป็นรุ่นเก่าก็อาจจะต้องรอวันที่1นะคะแต่ก็สามารถลิงก์ได้ทางเน็ตนะคะแต่ยังไงก็ตามใครที่ชมอยู่
อ๋อ โอ้
SMS ค่ะอาจารย์ 4642123
เอาละเดี๋ยวนี้ช่องทางการสื่อสารมีเยอะเหลือเกินผมเอาเรื่องกฎหมายกันเลยดีไหม
ค่ะ ดีค่ะอาจารย์เริ่มกันเลย
ผมว่าก่อนที่จะไปเรื่องกฎหมายในเรื่องต่างๆเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะพูดกับศิรินทาและก็พี่น้องประชาชน
ค่ะ ค่ะ
เรื่องการปฏิรูป
นี่สำคัญสำคัญ
ดีไหม
ดีค่ะ
ไปสมัครเขาหรือยังเนี่ยเห็นนักร้องดาราศิลปินนี่ไปกันเพียบเลยนะ
โอ้ยเขาให้เขาทำหน้าที่ไปเราก็อยู่ข้างหลังตรงนี้ให้กำลังใจได้
อ๋อก็แบ่งหน้าที่กันทำได้ก็ไม่ได้หมายความว่านักร้องดาราศิลปินหรือคนดีมีฝีมือมีชื่อจะต้องไปอัดกันอยู่นั่นหมด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะเขามีโควต้ากันอยู่แค่250คนเท่านั้นเอง
จริงๆคนดีมีเยอะ เนี่ยตอนนี้จะได้เอาคนได้คนดีได้มีโอกาสได้ทำงานเพื่อประเทศชาติกันแล้วล่ะค่ะ
คือบ้านเมืองเราเนี่ยมันถึงคราวต้องปฏิรูป
อาจารย์พูดมานานแล้ว
ถ้าไม่ปฏิรูปเนี่ยบ้านเมืองเรามันดิ่งเหวกัน แบบดำดิ่งเกินไปแล้ว
ค่ะ
ปล่อยให้การเมืองในอดีตที่เล่นกันมาเนี่ยตลอดระยะ10 กว่าปีเนี่ย แน่นอนผมว่าการเมืองเนี่ยมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์
เอ๊ะอาจารย์ก่อน
ว่าไง
เพราะว่าคืออาจารย์ไม่เราอย่าไปพาดพิงอะไรเยอะใช่ไหม
ไม่เราไม่ได้ว่าใครผม
ไม่ใช่คือถ้าฝันไง
ฝันว่า
ฝันว่าถ้าจัดรายการกับอาจารย์นี่แหละ
แล้วไง
ปรากฏว่าปุ๊บสัญญาณถูกตัดไปเลย
<laughs> แปลว่ารายการนี้จะรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาล
สาธุ
ปกติรายการที่การฝันเนี่ยมันจะตรงข้ามเสมอ
อ๋อ
ฝันร้าย
กลายเป็นดีอุ้ย ถ้างั้นจะต้องอยู่ยงคงกระพัน
สิ่งที่พูดนี่ผมรู้อยู่ว่าคำสั่งของคสช.เป็นยังไงอะไรเป็นยังไงแต่สิ่งที่เราพูดเนี่ยเราจะไม่พาดพิงหรือไปใส่ร้ายป้ายสีใครโดยไม่มีเหตุผล
ค่ะ
แต่การเมืองที่มันมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ยืนยันได้เลยว่ามันเกิดจากการเมืองที่เละเทะ
อืม
ถ้าการเมืองมันดีนักการเมืองดีคุณคิดว่าบ้านเมืองมันจะต้องมีการปฏิวัติรัฐประหารหรือครับ
ไม่มีจะมีทำไมล่ะ
ผมเองเนี่ยพยากรณ์มาผิด2 ครั้ง2 หนแล้วคุณศิรินทาว่าบ้านเมืองเราไม่มีการปฏิวัติไม่มีการรัฐประหารยุคนี้ยังไงยังไงมันก็ไม่มี
<laughs>
แต่มันไม่มีทางเลือกใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะอาจารย์
มันไม่มีทางเลือกจริงๆอ่ะ มันไม่มีอะไรทางไหนที่มันจะไปได้เลยในที่สุดมันก็ทะลุทะลวงมาทางนี้ผม
ค่ะ
เดาผิดนะ
อืม
ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการเมืองที่เล่นกันนั้นเป็นเรื่องของเพราะการเมืองที่เราศึกษาทฤษฎีการเมืองจริงๆแล้วนี่ก็คือเป็นเรื่องของผลประโยชน์กับอำนาจ
ค่ะ
การเมืองคือเรื่องของอำนาจศิรินทา
ค่ะ
การเมืองคือเรื่องของผลประโยชน์
ค่ะ
เพราะนั้นคนที่เล่นการเมืองนั้นจึงเข้ามาเล่นกับอำนาจ
ค่ะ
และเข้ามาเล่นกับผลประโยชน์
ค่ะ
แต่ในหลักการแล้วการมีอำนาจก็ดีการมีผลประโยชน์ก็ดีนั้นเขาไม่ได้มีเพื่อให้เข้าพกเข้าหอคุณ การที่คุณมามีอำนาจนั้นเขาให้เอาอำนาจนี้ทำเพื่อ
ประเทศชาติและประชาชน
ถูกต้องเลยครับ
นี่แหละสำคัญ
และการที่คุณมีผลประโยชน์ในบนประเทศนี้ก็ให้เอาผลประโยชน์นี้ไปให้กับ
ค่ะ ประชาชน
ใช่ไหม แต่บ้านเราเวลาใครดันมีอำนาจแล้วมันดันเอาอำนาจมานั้นมาเพื่อ ตัวกู ของกู อำนาจกูโคตรเง่าสักหลาดของกูขออภัยนะครับ
และ <laughs>
ผิดทฤษฎีการเมืองอย่างสิ้นเชิง
ค่ะ
อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นการเมืองที่เลวร้าย
ค่ะ
การเมืองที่ดีนั้นจะต้องเป็นการเมืองเพื่อส่วนรวมเป็นสำคัญ ตลอดระยะเวลาที่เล่นการเมืองกันมาเนี่ยที่ลินทาจะเห็นได้ว่าคนบางคนนี่มันไม่ได้ทำมาหากินอะไรเลยเล่นการเมืองอย่างเดียว
แล้วรวยรวย
นี่ร้องเพลงเป็นไงเกือบเป็นเกือบตายรวยไหม
<laughs> อ้าวแล้วรวยอยู่ตรงไหนคะอาจารย์สรุป รวยเนี่ย ที่บอกว่ารวยเนี่ย
ก็มันอยู่ที่ความพอดีพอเพียง
นี่ไงเมื่อสักครู่ไงคะสารคดีที่ออกมาเป็นไง
ก่อนหน้าที่เราจะมาออกรายการ
อ่า
รู้จักพอก่อสุขทุกสถาน
อืม
แต่ทุกวันเนี่ยมันไม่รู้จักพอกัน มันอยากจะเป็นใหญ่เป็นโตเป็นไอ้นู่นเป็นไอ้นี่จะยึดประเทศนี้เป็นของตัวเองยึดผลประโยชน์ของประเทศนี้เป็นของตัวเอง
ค่ะ
เขาจึงต้อง มีการปฏิรูป แปลว่าอะไรการปฏิรูปแปลว่ามีการเปลี่ยนแปลงมีการปรับปรุง
อืม
ไม่ใช่รูป
นี่
คำคลำ
รูปอันนี้รูปค่ะอาจารย์รูป
<laughs> นะฮะ เพราะนั้นผมคิดว่าบ้านเมืองเราเนี่ยมันถึงคราวแล้วศิรินทา
ต้อง
มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกันหลายเรื่องหลายประเด็นเลย
ค่ะ
เราปล่อยให้การเมืองอย่างนี้นี่ไม่ไหวมันมองถึงว่าฉันจะเป็นแล้วฉันจะได้ประโยชน์อะไรเป็นแล้วจะทำยังไงเพื่อตัวเองให้รวยขึ้นทำยังไงจะให้ครอบครัวตัวเองมันรวยขึ้น จะเอาไปทำด้ามเคียวอะไรกัน
<laughs> อาจารย์ก็ทาก็ยังสงสัยไงเขาบอกว่าเอาศิรินทราไปเล่นไปเป็นสสเลยไปเป็นสสเลยจะได้รวย
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยคิดยังไงเนี่ย ถ้าคุณคิดว่าจะเข้าไปทำงานตรงนั้นแล้วคุณหวังจะรวยอะนะ เฮ้ยคุณคิดผิดแล้ว
ก็เนี่ยทุกคนเนี่ยแล้วประเทศเราเนี่ยมันคิดกันอย่างนี้ตลอดเลยนะว่าเล่นการเมืองแล้วรวย
<laughs> จริง
คิดว่าเป็นรัฐมนตรีแล้วรวย
โอ้โห
เลวร้ายมากความจริงสสเงินเดือนเขาไม่ถึงแสนศิรินทา
ค่ะ
เขาก็ให้ไปทำงานเพื่อประชาชนแต่ทุกคนคิดว่าถ้าฉันได้ไปเป็นแล้ว
ใช่ โอ้โห
จะมีช่องทางหาเงินหาทองเป็นรัฐมนตรีแล้วจะกินหัวคงหัวคิว
อ่า อ่า <laughs>
เห็นไหมคุณประยุทธ์ถึงประกาศเลยถ้าคสช.
อ่า
ปรากฏว่าใครตรงไหนกินเงินกินทองหรือรัฐมนตรีคนไหน ดำเนินคดีปลดเป็นปลด
อืม
มันต้องประกาศอย่างนี้ที่แล้วมาพอกินมามันร่วมกันปกป้อง
ถูกต้อง ใช่
พอได้ประโยชน์มามันเอามาแบ่งปัน
อ่า
อย่างนี้ก็ตายพอคนคิดมาเป็นสสก็จะไปหาตรงนู้นตรงนี้แล้วยังมีเงินจากพงจากพรรคมาแจกจ่ายกัน โอ้ยเงินทั้งหมดมาจากไหนก็เงินเราทั้งนั้น
ภาษี ภาษี
นี่แหละผมถึงบอกมันจะต้องปฏิรูปกันยิ่งใหญ่เลย
ต้องเอาให้เด็ดขาดทีนี้ในเรื่องของกฎหมายนี่แหละอาจารย์ที่บอกได้เลยว่าเราต้องทำไงที่ทำขึ้นมาปุ๊บเป็นกฎหมายแล้วต้องทำให้เขาปฏิบัติให้ได้
นี่แหละ
ต้องควบคุมให้ได้
กฎหมายไม่อย่างนั้นมีมาแล้วมันก็กลายเป็นกระดาษแผ่นหนึ่ง
ค่ะ
คนมีอำนาจบอกฉันมีอำนาจแล้วฉันไม่ปฏิบัติ
<laughs>
ฮะคนจนก็ติดคุกไป
อ่า
คนรวยเอาตัวรอดได้อย่างนี้ไม่ได้ความเป็นธรรมมันไม่มีต้องปฏิรูปไหม
หืม ต้องค่ะ
ต้องปฏิรูปเลยกฎหมายต้องเป็นกฎหมายและที่สำคัญที่สุดเนี่ยพอเราพูดถึงนักการเมืองขอเสริมอีกนิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อบต.
ค่ะ
อบจ.
ค่ะ
เทศบาล
ค่ะ
นี่ก็เหมือนกันนะศิรินทรา นิยากร
ค่ะอาจารย์วันชัย สอนศิริค่ะอาจารย์
<laughs> เห็นไหมว่า คือแน่นอนต้องยอมรับว่าอบต.ที่ดีมีอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
อบจ.เทศบาลที่ดีนี่เราไม่ได้เหมารวมว่าดีก็ยกย่อง
ค่ะ
เพราะบางที่บางแห่งนี่ทำงานเพื่อประโยชน์ประเทศชาติประชาชนจริงๆ
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่ มันมาเป็นนายกมาเป็นอบต.กันเป็นไงอบต.อม
ทุกบาททุกสตางค์ เอ้ย <laughs> อุ๊ยอาจารย์มีคนเขาส่งข้อความมาบอกเห็นอาจารย์สุดอึ้งอ่ะ
ทำไม
เออเขาหมายความว่าไงคะเห็นอาจารย์สุดอึ้งเนี่ย
รู้ไหม
หมายความว่ายังไงต้องขยายความด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์ไม่เข้าใจก็ SMS มาบอกเราด้วยนะคะที่ 4642123 นะคะ
เอาเลยแสดงความคิดเห็นกันมาเต็มที่แต่วันนี้แหม
อ่ะ
ทั้งหมดที่เราพูดกันเนี่ยเพื่อการคิดสร้างชาติ
ถูกค่ะอาจารย์นี่ไง
ฟ้าวันใหม่
คิดเพื่อชาติทำเพื่อคุณ
คสช.
คิด
คิดสร้างชาติ
สร้างชาติ อันนี้คิดเพื่อชาติ
เหมือนกันที่ผมกำลังคิดที่กำลังพูดกันเนี่ยไม่ได้ไปตำหนิติติงใคร
ค่ะ
ใครดีอยู่แล้วเราเป็นไงโมทนาสาธุ
สาธุ
แต่ไอ้ที่เลวๆอยู่นี่มันต้องถึงคราวแล้วบ้านเมืองนี้ต้องล้างแล้วศิรินทา
ใช่
เพราะนั้นใครที่ยังอมกันทุกบาททุกสตางค์
ล้างบางไปเลย
ต้องล้างบางไปเลย
ค่ะ
แล้วใครเทศบาลไหนยังต้อง 30% 40% นะที่ผมได้ข่าวนะ รอบปริมณฑลกรุงเทพ อบต.บางแห่งนี่ซื้อหัวหนึ่งเท่าไหร่รู้เปล่า
ยังต้องซื้อเหรออาจารย์
หัวละ 12,000 บาทหัวหนึ่งอะ เป็นอบต.
โอ้
นี่มีคนมาเล่าให้ฟัง ซื้อคะแนนหัวละ 12,000 บาท
แล้ว
400 หัวนี่เป็นเงินไม่เท่าไหร่เลยเขาบอก
โอ้แล้วอ๋อ
แล้วผลประโยชน์โอ้โหแถวแถวปริมณฑลกรุงเทพนี่ มันมหาศาลอยู่ที่แห่งหนึ่งผมไม่บอก
เนื้อเนื้อเนื้อ
เนื้อเนื้อเลยนี่ทั้งหมดคุณยอมจ่ายเงิน 12,000 บาทต่อหัวหวังว่า
จะได้เป็น
และเป็นไงไปโกงไปกิน
ไปกิน ง่ายๆคิดง่ายๆตรรกะง่ายๆ
คิดแบบนี้มัน เลิกได้แล้วมันต้องปฏิรูปไง
คืออย่าไปหวังแค่เงินเล็กๆนะคะเราคิดถึงว่าสิ่งที่จะต้องตามมาอีกหลายๆปีที่เขาต้องเข้าไปบริหารจัดการตรงนั้นแล้วสิ่งที่เขาจะเอากลับคืนมากับคนที่เป็นกลุ่มใหญ่ๆที่เขาได้อยู่ตรงนั้นเนี่ยแทนที่จะคุ้มกับสิ่งที่เราเลือกเขาไป ทำไมไปหวังแค่เงินเล็กๆตรงนั้น
แล้วชาวบ้านก็เลิกหวังเลยว่าไอ้หัวละพันหัวละหมื่นหัวละร้อย200เลิกมันต้องปฏิรูปกันแล้วปฏิรูปความคิดชาวบ้านด้วยว่าต่อไปนี้นี่อบต.ไหนดีเลือกมันเข้าไป
ใช่ ใช่ ค่ะ
อบจ.ไหนดีเลือกมันก็ไปอย่าไปคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวถึงปีก็พากูไปเที่ยวถึงปีมันก็เอาเงินมาแจกคิดแบบนี้นี่เลิกกันเลยการปฏิรูปการเมืองของเราล้มเหลวหมดเลย
ต้อง คิดใหม่ คิดใหม่ทำใหม่นะคิดใหม่ทำใหม่
นะ ผมว่าต้องเลิกเลยเหมือนคนเนี่ยพอคิดว่ามาเป็นผู้กำกับ
ค่ะ
แทนที่จะมาคิดเลยว่าฉันมาเป็นผู้กำกับจะต้อง
ดูแล
ดูแลพี่น้องประชาชนพิทักษ์สันติราษฎร์ให้มีความสุข
ค่ะ
พอมาเป็นผู้กำกับมันคิดว่า
อ๋อตรงนี้เท่าไหร่
จะมากินกลับแล้ว
ตรงนี้เท่าไหร่ตรงนี้เท่าไหร่
คิดแบบนี้ชั่วไหม
<laughs> ไม่ค่อยชั่วมั้งคะอาจารย์
ชั่วถาวรไม่ใช่ชั่วคราวเลยนะศิรินทรา
<laughs> อย่างนั้นเลยอาจารย์
ผมว่าวิธีคิดแบบนี้ต้องเปลี่ยนแล้วไหม
เปลี่ยนต้องเปลี่ยน
คิดว่าเป็นผู้กำกับปั๊บ โอ้ เราจะมาทำงานเพื่อประเทศชาติอะไรไม่ใช่แบบโรงพักนี้เป็นทำรักโรงพักทอง
ค่ะ
อันนี้เป็นทำเลทองบ้าเลย
แล้ว โอ้โหการซื้อนะคะมีพื้นที่นะถ้าจะลงตรงนี้นะเท่านี้อ๋อถ้าสมมติว่าถูกหน่อยไปไกลๆหน่อย
โน่นไปโน่นชายทะเลโน่นนะฮะอะไรอย่างเงี้ยไม่ไหวนะครับ
นี่มันต้องปฏิรูปใช่ไหมคะอาจารย์นี่
ผมว่าไม่ได้เลยคนเป็นตำรวจ
ค่ะ
เวลาที่จะไปอยู่โรงพักไหนยังไงทุกอย่างต้องคิดว่าเสมอภาคกันหมดคือไปทำงานให้กับ
ค่ะ ประชาชน
ไม่ใช่คิดว่าเฮ้ยกูไปทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้อะไรจากโรงพักนี้
ค่ะ
หวยที่ไหนมีบ่อนที่ไหนมีซ่องที่ไหนมีคิดแบบนี้เลิก
บ้านเมืองมันจะอยู่ไม่ได้ไงถึงบอก
แล้วในความเป็นจริงอย่างนี้ชาวบ้านเขายอมรับเลยเฮ้ยนี่มันกินตำรวจกิน
มันเลย
อบต.กิน
กลายเป็นเรื่อง
ปกติจะเอาลูกเอาหลานเข้านู่นเข้านี่ต้องไปวิ่งเต้นกัน เลวไหมคุณว่ามันเลวไหมศิรินทรา
มันยิ่งทำให้เสื่อมโทรมแล้วก็เสื่อมทรามไปทุกวันทุกวันถึงจะต้องทำยังไงคะอาจารย์
จะเป็น
ปฏิรูปนี่คือการปฏิรูปถูกไหมคะ
ปฏิรูปไง นี่แหละบ้านเมืองมันต้องปฏิรูปจะเป็นอธิบดี แหมเป็นอธิบดีนี่คิดว่ามียศมีตำแหน่งแล้วมันน่าจะทำงานเพื่อ
ประชาชน
กลับมานั่งคิดว่ากูจะมานั่งกินอะไรในกรมนี้ ฮะ กูเป็นปลัดแล้วกูจะมานั่งกินนั่งบางคนถึงมีเป็นปลัดมีเงินเป็น200
ก็
300 ล้านมึงก็เอามาจากไหนกันเนี่ยมึงไปเอามาจากไหน ขออภัยนะแม่ขออภัย เอ๊ะรายการฟ้าวันใหม่ต้องพูดเพราะๆมึงไป
ค่ะ โอ้ย
เอา
ไม่เราคำไทยเราคำไทยเราลูกพ่อขุน
มาจากไหนเนี่ยแบบนี้เนี่ยผมว่ามันต้องปฏิรูปไหมระบบบริหารราชการแผ่นดินเรา
ควรจะ
และไอ้คนที่จะได้ยศได้ตำแหน่งดันเป็นคนประเภทเลียแข้งเลียขาประจบประแจงสอพอดีครับผมเหมาะสมครับนายชิบ
หาไม่เจอครับท่าน
<laughs> อย่างเนี้ย ต้องเลิกเลยศิรินทา
ค่ะ
ต้องปฏิรูปไหม
ต้องสิคะ
ระบบราชการเราก็ต้องปฏิรูปกันทันทีประเภทคอยลูบคอยคลำขาเจ้านงเจ้านาย
ขยำขยี้อะไรอย่างเงี้ยมันต้องหยุดต้องหยุดต้องหยุด
แล้วเป็นไง ได้ดิบได้ดีไป
ไอคนที่ประเภททำงานงกงกงงกงกงกทำตามหน้าที่งกงกงงกง
โอ้ มีความรู้มีความสามารถมีความเฉลียวฉลาดแต่เลียแข้งเลียขาคนไม่เป็น
งกงงกง ไม่เป็น จบข่าว
นั่นแหละ
จบข่าว
เป็นผู้ตรวจอยู่นั่นแหละเป็นผู้ตรวจอยู่นั่นแหละ เป็นจเลอยู่นั่นแหละ บ้านเมืองเราเนี่ยไอ้คนชั่วมันมีอำนาจ ชิปไหม
ใช่หาไม่เจอ
เข้าบอล หาไม่เจออีกเหมือนกันนะชิปตัวเนี้ย ผมว่าเหมือนกันนะครับมันจะต้องปฏิรูปนี่คือการปฏิรูปประเทศที่ผมพูดมาเรื่องสองเรื่องเนี่ย
นะคะ ค่ะ
ไม่ว่าการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นเราก็ต้องปฏิรูป
ค่ะ ค่ะ
รวมทั้งต้องปฏิรูปประชาชนด้วยไหม
ต้องค่ะ
คนที่ดูในรายการนี้ทั้งหมดต่อไปนี้ ซื้อสิทธิ์ขายเสียงต้องบอกว่าเฮ้ย
ไม่ต้องเลยอย่ามาพูดกับฉันนะอย่านะถือว่าคุณดูถูกศักดิ์ศรีฉันมาก เพราะเราเป็นคนมีศักดิ์ศรี
นะ
คนเราเนี่ยตนเป็นที่พึ่งแห่งตนถึงบอกนะอาจารย์
ใช่
ต้องยืนด้วยลำแข้งลำขาตัวเองในหลวงเป็นไงคะท่านวางแนวทางเอาไว้เห็นไหมคะวางระบบระเบียบทั้งหลายทั้งปวงในการที่จะดำเนินชีวิตแบบที่ไม่ต้องไปพึ่งพาอาศัยคนอื่นเราต้องอยู่ตัวเองได้ก่อน
ใช
หลัก่ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ใช่
อัตหิอัตโนนาโถ
ตาโถตำนาด้วยเครื่องอัตโนมัติ
ไม่ใช่ ใช่ไหมคะอาจารย์แต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงๆนะตัวเธอเอง
<laughs> ใช่
คือเราเนี่ยทำงานมากับด้วยตัวเองลำแข้งลำขาตัวเอง
เพราะฉะนั้นผมว่าไอ้ระบบการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยบ้านเมืองนี้เนี่ยถ้ามันลดไปได้สัก
เอา
โอ้ถ้าครึ่งหนึ่งผมว่าผมอยากจะเอาสัก
เยอะๆเหอะ
30% 20% เนี่ย
อยากได้สักครึ่งหนึ่งก่อนในเบื้องแรกได้ไหมคะอาจารย์
โอ้โหนี่มันสุดยอดเลยนะ ความคิดไอ้ที่เรื่องเอาเงินมาฟาดหงฟาดหัวกันนี่เลิกสักทีหนึ่งข้าราชการทหารตำรวจทุกตำแหน่งที่มีตำแหน่งเนี่ยขอให้คิดถึงส่วนรวมอย่าไปคิดว่าจะมีเงินตรงนี้จะไปหาประโยชน์ตรงนั้นเลิกซะจริงนักการเมืองก็เลิกต้องปฏิรูป
ค่ะ
ไอ้ประเภทกินบ้านกินเมืองกันนี่ไม่ไหวแล้วเอา
ค่ะ
เรื่องนี้
สรุปว่าทำไมถึงต้องปฏิรูปไม่ค่ะคือต้องให้เขาเข้าใจว่าคำว่าปฏิรูปเนี่ยมันคืออะไร
รู้หนักไหมเรื่องนี้
และจะได้ประโยชน์อะไรนะคะกับประเทศชาติกับประชาชนตรงนี้ค่ะอาจารย์ที่อาจารย์สามารถจะบอกได้นะคะ
เอา ไปเรื่องเบาๆสักเรื่องหนึ่ง
พวกนุ่นพวกสำลีอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์
ไม่หรอกรู้สึกจะเป็นน้ำ <laughs> น้ำก็หนักนะ เอานะ เอาเรื่องเบาๆสักเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
คนเราเนี่ยเวลาใหญ่โตขึ้นมาเนี่ย คุณยิ่งลักษณ์ขออนุญาตเอ่ยชื่อนิดเวลานั่งรถไปเอานะไม่เป็นไรหรอกมีอะไรเราไม่ทิ้งกันนะ เอามาหน้าครับป่าผมพูดไม่ได้พูดเขาในแง่ร้าย
อ๋อ
ในรายการนี้เราจะเวลาเป็นใหญ่เป็นโตเป็นไงหวย นั่งรถมาเป็นหวยไหม
เป็น
ไม่ว่าคุณยิ่งลักษณ์จะนั่งรถคันไหนจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรยังไงเป็นหวยไปหมด
<laughs> ค่ะ
ใช่ไหมบ้านเลขที่คุณยิ่งลักษณ์
โอ้ออก รถเปลี่ยนทะเบียนออก
ไปเข้าโรง
ไปนั่งคันไหนออก
ออก <laughs> นะขนาดไปกินก๋วยเตี๋ยวหกล้มพัว
โอ้รถคันนั้นออก
เห็นไหมเนี่ย ร้านก๋วยเตี๋ยวถูกๆยังทำให้แพงเลยขนาดขา แพง
แพลงอ๋อขาแพลง พูดอาจารย์ดีก่อนเดี๋ยวตามไม่ทันดีก่อน
รับมุกให้ทันนะฮะนะ
อ๋อขาแพลง เลยก็แพง
ก๋วยเตี๋ยวก็3 บาททำซะแพงเลย
โอ้ขาแพลง โอเคค่ะ
ใช่ไหมที่พูดทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ใส่ร้ายป้ายสีแต่กำลังจะบอกให้ฟังว่า
ค่ะ แต่กำลังจะว่าตรงๆนะ
ไม่ได้ บอกว่าเวลามียศมีตำแหน่งแห่แหนแตนแต้เนี่ยคนมัน
ค่ะ
จับตาหมด
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอายุวันเดือนปีเกิด นะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่
29
และตอนนี้ไปดูหวย
29ไม่มีขายแล้วค่ะเขียนไว้เลยติดที่หน้าแผงเลยติดหน้าแผงเลย
บางคนบอกว่า
เลขนี้เลข29ไม่มีขายค่ะหมดค่ะ
92มีไหมคะ
หมดค่ะ
เห็นไหมเนี่ย2992บางคนยังเล่น11อีกบอก2บวกกับ9เป็นเพราะยังเล่น11เหรอ
11 <laughs> อ้าวแล้ว2999อ่ะ2 9 2ตัว
92ตัวก็ได้นี่นะ
ก็ 99
ตามแผงนี่ปรากฏว่าเฉพาะนายกรัฐมนตรีคนที่29ไม่มีขาย
ไม่มีขาย
เพราะไม่มีขายเลื้อยไปตรงไหนรู้เปล่าอาจารย์หวย
ไปไหน ค่ะ
เอาอายุ พลเอกประยุทธ์
เท่าไหร่5
60
อ้าวไม่ใช่59เหรอ
จะเกษียณแล้ว
พศเกิด
2496ไอ้ 97หวยแทงเลย497
97 เฮ้ยแล้วถ้าเกิดออกขึ้นมาแล้วอาจารย์
ก็ไม่รู้ว่าเนี่ยผมต้องบอกว่าคนเราเนี่ยยามบุญมากาไก่มันกลายเป็นหงส์
ชอบยาม
ยามบุญลงหงส์เป็นกาหน้าชงน
ค่ะ
ยามบุญมาหมาหมูกลายเป็นคน
ค่ะ
ยามบุญหล่นคนเป็นหมาหน้าอัศจรรย์นี่เพราะนั้นเหมือนกันเนี่ยเดิมบางคนนี่เป็นนายกรัฐมนตรีจะก้าวจะเยื้องจะอะไรมันเป็นนางพญาเป็นหวยแห่แหนแตนแต้กันไปหมด
ทำบุญหล่น โอ้ ค่ะ
ตอนนี้แม้แต่นั่งรถอะไรเป็นไง คนมองไหม
มอง
ไม่บางคนเนี่ยหล่นจากตำแหน่ง
อ๋อหมายถึงพวกที่หล่นใช่ไหมฮะ
หล่นจากตำแหน่งแล้ว
อ๋อไม่มีทางเลยหางตาก็ไม่
คนมองไหม นอกจากคนไม่มองแล้วเป็นไง
หมาก็ยังไม่มอง แรงไปไหมอาจารย์
ดีแล้ว
กำลังจะถูกปิดสัญญาแล้วเนี่ย
มันพูดเป็นสัจธรรมไม่
อ๋อไม่เกี่ยวนะอ๋อ
เป็นสัจเราไม่ได้ว่าถึงใคร
ไม่ได้ว่าใคร
เราไม่ได้ว่าใครโดยเฉพาะ
เราพูดความจริง
เราพูดไปโดยธรรมดาเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามียศมีตำแหน่งอะไรเนี่ยอย่าไปเที่ยวหยิ่งทะนงองอาจยะโสโอหัง
ค่ะ
ยะโสโอหังมีแต่คนคิดกระทืบลงทุกวัน
ค่ะ
บางคนเป็นรัฐมนตรีนี่กลาง
โอ้โหเดินนี่นะอาจารย์ประตูเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยต้องตะแคงอ่ะต้องเอียงข้างเดินนะ
ยัง
มันเดินผ่านประตูไม่ได้
นะบางคนเป็นแค่สสหน่อยโอ้โห
ใหญ่
กางเกงนี่คับเลยใหญ่มากเลยนะ
<laughs> โอ้โหสูงขนาดนั้น
คือไม่ได้อะผมถึงบอกว่าเห็นไหมบางทีเราคิดว่าจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ชีวิตมันไม่แน่นอน
ค่ะ
เราต้องรู้ไว้เลยว่ายศถาบรรดาศักดิ์เนี่ยมันมีขึ้น
มีลง
นะเดี๋ยวมันก็มีลง ยศถาบรรดาศักดิ์อำนาจเนี่ยมันก็ไม่คงที่
ค่ะ
อะไรอยู่คงทน
ความดี ตอบได้ด้วย
<laughs> นั่นน่ะสิอำนาจไม่คงที่
ค่ะ
แต่
ความดี
คงทน เพราะนั้นถ้าคุณเป็นคนดีแล้วมันจะอยู่ในหัวใจของประชาชน
ค่ะ
แต่ถ้าคุณคิดว่ามีอำนาจแล้วโอ้โหกลางมันไม่จีรังยั่งยืน
ดังก็มีแต่คนอุ้มโอ โซแล้วสามกลับถูกยามหมิ่นคนดังคนดับอับจนก็คนเหมือนกันทั้งสิ้นอย่ามัวแบ่งชั้นกันทินเราต่างเดินดินกินข้าวเหมือนกัน
โอ้โหนี่คือสัจธรรมเลยเห็นไหมเนี่ย
ถูก
ก็ที่พูดทั้งหมดเนี่ยกำลังจะบอกกับท่านผู้ชมว่าหวยงวดนี้ <laughs> ไม่มีขายแล้วนะครับนี่เป็นข่าวขึ้นมาก็เลย
โอ้ยก็รู้ทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วอาจารย์
เอาส่วนท่านที่มีปัญหากฎหมาย
ค่ะ
นะฮะ ก็ เดี๋ยวส่งคำถามมาได้ที่หรือเตรียมคำถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ย้ำหน่อยศิรินทาครับ
ค่ะ 023080130ถึง31 นะคะ 023080130ถึง31 ส่วนจะสั่งซื้อสินค้าก็ 023 294 9898 ค่ะ 022949898
อีกเรื่องหนึ่งคนก็พูดแล้วก็ถามกันมาเยอะแยะเลยบอกว่าคดีคุณอภิสิทธิ์เนี่ย
เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน
เหรอแม่
ตอนนี้ให้คุณผู้ชมได้พักซะหน่อยนะคะ เพราะในช่วงหน้าเนี่ยเรื่องของกฎหมาย
นะ
เรากำลังจะเริ่มเข้มข้น
นะแล้วก็คึกคัก
มากกว่านี้
แต่เราอย่าให้อะไรให้มันเครียดนะเอาสบายๆดีไหม
ก็ต้องอย่างนั้นแหละนะว่ากฎหมายก็เครียดอยู่แล้วนะคะ แต่พอเจออาจารย์วันชัยเท่านั้นแหละล้านลาทันที
อ๋อ ลาลายิ่งศิรินทาด้วยโอ้โหล้นเกล้าเผ่าไทยนี่เป็นสัญลักษณ์เลย
โอ้ ยเขา ตอนนี้ยัง ตอนนี้ไปพักก่อนดีกว่านะคะ เดี๋ยวกลับพบกันในช่วงหน้าค่ะ